ครับผมก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในหัวข้อ การประกาศตัวแปรในภาษา TypeScript นะครับ อันดับแรกนะครับให้เราสร้างชื่อตัวแปรเราขึ้นมานะครับ ชื่อว่า name แล้วก็ตามด้วยตรงนี้ก็เป็น type นะครับ type ก็คือ type string นะครับ แล้วก็ตามด้วยค่าที่เราจะเซตให้กับตัวแปร name ของเรานะครับ ซึ่งมันต้องเป็น type string นะครับ type string ก็จะมีนี่ครับ ตามนี้แล้วก็ใส่ค่าเข้าไปนะครับ John นะครับผมตั้งชื่อนะครับ แล้วก็อันที่2นะครับผมก็จะเป็นอายุอะไรเงี้ยนะครับ ตามด้วยมันก็จะเป็นnumber นะครับ number ก็จะเป็นอายุนะครับ number นะครับอย่างนี้แล้วก็ใส่ตัวเลขที่เราต้องการนะครับ เช่น 25 อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เราจะมาให้มันสามารถที่จะ send to ไปได้นะครับ send to ยังไงนะครับ เราสามารถทำอย่างนี้ได้ปึ๊บนะครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับอายุก็คืออายุที่เราจะเซตออกไปนะครับ ตรงนี้มันบอกว่าไม่ได้ก็เพราะว่าต้องใช้เป็นประมาณบวกบวกได้นะครับ บวกก็คือต่อกันนะครับTypeScript นะครับเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ ผมจะรันให้ดูนะครับตัวนี้จะรันนะเดี๋ยวเป็น log ออกมาดีกว่า เพราะว่าอันนี้มันจะรันไปเป็นหน้าอีกหน้าหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผม console log มาให้ดูนะครับ console dot log นะครับตามด้วย name กับอายุนะครับ ชื่อกับอายุนะแล้วก็เดี๋ยวจะรันให้ดูครับ npm run dev นะครับทีนี้เราจะเห็นออกมาได้ไง เราต้องมีการเรียกผ่านนี้ก่อนนะครับทีนี้ผมก็จะเรียกให้ดูทีนี้นะครับปึ๊บ refresh ให้ดูครับ อยู่ในพอร์ต 3,000 นะขอ 3,000 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บพอมีการเรียกก็จะมาตรง console log ก็จะพ่น log ออกมานะครับ ครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม